สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ มื้อนี้เรามีปลาตัวใหญ่ๆพี่น้องค่ะ ปลาแม่ไข่นะคะ ไข่เต็มท้องอะยะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดเมนูเมนูหนึ่งพี่น้องค่ะ ที่เป็นเมนูที่อร่อยนะคะ ของภาคอีสานของเรา อันนี้สูตรของคนอีสานนะคะ วิธีหมักปลานะคะ พี่น้องค่ะหมักใดๆจังให้ปลาแซ่บปลานัวปลาอร่อยนะคะ พี่น้องค่ะเฮาก็มีสูตรของเฮานะคะ คนสมัยตะกี้นะคะ สูตรตาพ่อตาแม่เฮาเฮ็ดให้เฮากินนะคะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะว่าเฮาเฮ็ดแนวใดก่อนอื่นนะคะปลานี่ประมาณกิโลกว่า กิโลกว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็ใส่เกลือลงไปเลยพี่น้องเฮาเน้นเกลือนะคะ เกลือหนึ่งอุ้งมือพี่น้องหนึ่งอุ้งมือนี่แหละค่ะเฮาก็โรยค่ะ ใส่หลายกว่านี้บ่ได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเค็มปลาหนึ่งกิโลต้องใส่ประมาณนี้นะคะ พี่น้องค่ะค่ะ ใส่แล้วบัดนี้เฮาก็ปะไว้นี่ก่อนนะคะ ปะไว้นี่เสร็จแล้วเฮาก็ใส่อันนี้พี่น้องค่ะกระเทียมค่ะ กระเทียมนี่ก็สองกีบใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้เฮาใส่กระเทียมจีนนะคะ กระเทียมใหญ่ๆพี่น้องค่ะเฮาเอาทั้งเปลือกพร้อมนะคะ พี่น้องเปลือกนิดหน่อยนะคะ เปลือกนี่สิเฮ็ดให้หอมเลยพี่น้องค่ะค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่เปลือกกระเทียมพร้อมพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปจากนั้นก็ใส่พริกไทยพี่น้องขาดบ่ได้ก็คือพริกไทยนะคะเฮาบ่ใส่พริกไทยเม็ดนะคะ ใส่พริกไทยผงขวดนะพี่น้อง เป็นหยังจะใส่พริกไทยขวด เพราะว่าเวลาเฮาทอดนะคะพริกไทยเม็ดนี่จะทำให้เป็นเม็ดเม็ดแล้วก็จะทำให้ดำนะคะเฮาก็เลยใส่พริกไทยผงนี่แหละพี่น้องให้หอมจักหน่อยพี่น้องค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆตามที่เราต้องการนะคะ กะว่าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าหนึ่งช้อนแกงเฮานะช้อนสดสดน้ำแกงเฮาค่ะพี่น้องค่ะ ที่สำคัญนะคะ จากนั้นเราก็ใส่นี่ลงไปด้วยพี่น้องค่ะ น้ำปลาน้ำปลายี่ห้อใดก็ได้พี่น้องใส่ลงไปจักหน่อยค่ะ ให้เพิ่นออกเค็มปลาแล่มปลาแล่มจักหน่อยนะคะเนาะค่ะ แล้วเราก็ใส่นี่ค่ะ ลงไปขาดบ่ได้นะคะ คือผงนัวผงนัวคือผงชูรสของเฮานะซ้อนน้อยๆนี่พี่น้องซ้อนกาแฟนะ ใส่สักสองซ้อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ใส่โรยๆกระจายกระจายกันไปค่ะนิดหน่อยเพิ่มเติมนิดหน่อยอีกค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้พี่น้องค่ะ จากนั้นเฮาก็ขยำเลยนะคะ เราเราอ่าใส่อ่าแค่นี้แหละพี่น้องค่ะ ใส่แค่นี้เวลาทอดออกมาสีสีสวยงามนะคะ สีของปลาจะสวยแล้วเฮาก็ขยำมือนี่พี่น้องค่ะเฮาถนัดใส่มือแบบนี้เฮาบ่ใส่ถุง ถ้าไผมีถุงก็ใส่ถุงก็ได้เด้อค่ะเด้อค่ะ ขยำขยำขยำให้ทั่วเลยพี่น้องค่ะค่ะ เนื้อปลาต้องขยำให้ทั่วนะคะ ต้องอันเน้นๆ กดกวาดแบบนี้พี่น้องค่ะนี่ค่ะต้องบีบนวดๆคึมๆเพิ่นจักหน่อยอึ้งคึมอึ้งคึมพี่น้องค่ะนวดนวดค่ะนวดเพิ่นเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะภาษาบ้านเฮากระเทียมนี่พี่น้องค่ะกระเทียมเฮาก็ต้องเอาสอดใส่ลงไปในท้องปลาเนี่ยล่ะพี่น้องค่ะเอาใส่ลงไปเลยกระเทียมนี่เครื่องหอมค่ะบางคนเพิ่นก็ใส่อัน อันหยังเกาะ ตะไคร้พร้อมนะคะแต่เฮาบ่ใส่นะคะเฮาใส่แค่นี้พอนะคะใส่กระเทียมนะคะแล้วก็นวดกระครึงพี่น้องค่ะ นวดคลึงแบบนี้แต่ถ้าจะให้สีปลาสวยจักหน่อยนะคะเฮาก็เหยาะเหยาะน้ำซอสลงไปแต่ว่าบัดที่นี่เฮาผัดอันนั้นเอาใส่ใส่น้ำซอสลงไปจักหน่อยนะคะเนาะพอให้สีเพิ่นสวยๆสีเพิ่นสีดำง่ายได้ถ้าใส่น้ำซอสลงไปพี่น้องค่ะ สีของเนื้อปลาสีออกดำๆคล้ำๆจักหน่อยค่ะ ใส่นี่ลงไปพี่น้องค่ะ ใส่หลายบ่ได้พี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวเค็มเค็มแล้วก็แย่ล่ะนะคะ ค่ะ เมื่อกี้นี้เราก็ใส่เกลือลงไปนะคะประมาณหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะช้อนแกงเราแหละพี่น้องค่ะ ใส่หลายเพิ่นก็สิเค็มพี่น้องเอ้ย มันก็ลูบๆคลำๆไปนั่นนี่แหละค่ะ ปลาไข่เนาะพี่น้องไข่เพิ่นเต็มท้องค่ะยามฝนค่ะ อันนี้เฮามักเฮามักปลาไว้กินไว้ทอดหลายมื้อพี่น้องค่ะ เป็นอาทิตย์ก็ได้ค่ะแต่ว่าเราต้องแช่ช่องฟิตเอาไว้เนาะ เสร็จแล้วพี่น้องค่ะเฮาก็หาภาชนะมาใส่พี่น้องค่ะหาอันมาใส่เฮาก็แยกนะคะอันใดเฮาสิทอดอันใดเฮาสิแกงนะคะพี่น้องค่ะอันนี้คือเฮาสิสิแกงเฮาสิได้กินอันอันนี้คือเอาไว้กินนานนะคะ เฮาก็สิเลือกเอาตัวที่เฮาสิเอามาทอดมื้อนี้นะคะตัวนี้เฮาก็สิเอามาทอดมื้อนี้พี่น้องค่ะอันนี้มีไข่ด้วยนี่ค่ะ แยกไว้เลยค่ะ อันนี้เฮาก็เอาเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ไว้ทอดมื้อใหม่เนาะค่ะบ่แม่นมื้อนี้เฮาก็มีมื้อใหม่นะคะเนาะ สามตัวใหญ่ๆนี่คือเฮาสิทอดมื้อนี้พี่น้องค่ะค่ะมีไข่ทั้งนั้นค่ะแล้วอีกข้างล่างนี่พี่น้องค่ะจะเอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะในช่องฟรีซ มื้อนี้เฮาสิแช่ในช่องธรรมดาก่อน นะคะมื้อที่สองนะคะถ้าเฮากินบ่หมดก็จังแช่ช่องฟรีซเอาไว้จ้า ฝากด้วยนะคะพี่น้องค่ะถ้าใครชอบนะคะ ฝากกด ว่าชอบให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ